คนเก่งที่สุดในโลกไม่ได้เก่งที่สุด เพราะพวกเขาชนะทุกแต้ม 3 ข้อคิดจากหนังสือแก่นความคิดในวัยตกผลึก ข้อคิดแรกคนเก่งที่สุดในโลกไม่ได้เก่งที่สุด เพราะพวกเขาชนะทุกแต้ม ยกตัวอย่างเช่นนักกีฬาระดับโลกที่เราเห็นตามทีวีก็ไม่ได้ชนะทุกครั้ง นักเขียนโด่งดังระดับโลกก็ไม่ได้เขียนออกมาแล้วประสบความสำเร็จไปทุกเล่ม ดังนั้นการชนะในบางครั้งแพ้ในบางทีไม่ได้เป็นการตัดสินว่า เราจะต้องเป็นแบบนั้นไปทั้งชีวิต ข้อคิดที่ 2 เขาไม่ได้เก่งกว่าเราเท่าไหร่ เราไม่ได้เก่งกว่าเขาเท่าไหร่ เขาไม่ได้เก่งกว่าเราเท่าไหร่ประโยคนี้ใช้เตือนตัวเองตอนที่เพิ่งเริ่มทำอะไรครั้งแรก บอกตัวเองไว้เสมอว่าทุกคนก็ต้องผ่านจุดที่เริ่มต้นทั้งนั้น เราไม่ได้เก่งกว่าเขาเท่าไหร่ ประโยคนี้ใช้เตือนตัวเองตอนที่ลงมือทำไปแล้ว และได้ผลตอบรับกลับมาดี เพื่อไม่ให้หลงตัวลืมตนว่าเราเก่งที่สุดคนอื่นไม่เก่งเลย เตือนตัวเองเสมอว่ามีคนเก่งกว่าเราอีกมากมาย ข้อคิดสุดท้ายการโน้มน้าวใจไม่ใช่คำพูดแต่คือชื่อเสียงที่สะสมมานานของคนที่พูด ประโยคนี้จริงหรือไม่ลองสังเกตในชีวิตตัวเองดูถ้าใครสักคนในที่ทำงานที่ทำงานพลาดบ่อยๆ ถ้าเขาพูดข้อมูลที่น่าเชื่อถือออกมาคุณจะเชื่อเขาไหม กับอีกคนที่ทำงานดีมาตลอด คำพูดของเขาแค่คาดการณ์เราก็แทบจะเทใจเชื่อเขาไปหมดแล้ว ดังนั้นแล้ว ถ้าอยากเป็นคนที่โน้มน้าวใจคนเก่ง ต้องทำตัวเองให้น่าเชื่อถือตั้งแต่วันนี้